พบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับสอนโดยคุณครูพรัตน์มงคลวัฒน์เช่นเดิมครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับตัวชี้วัดควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบอย่างมีทิศทาง ผังสาระการเรียนรู้นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับการควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้องนะครับ ก็จะมีการควบคุมนะครับท่าทางการเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ขณะเคลื่อนที่นะครับขณะมีอุปกรณ์ประกอบนะครับแล้วก็สุดท้ายประโยชน์ของการควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องนั่นเองครับ การควบคุมร่างกายให้เคลื่อนไหวในท่าทางที่ถูกต้อง คนเรานะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับเช่นการนอนการคลานการนั่งการยืนนะครับการเดินการวิ่งการกระโดดนะครับนับตั้งแต่เราเป็นทารกเลยนะครับจนเจริญเติบโตเป็นเด็กผู้ใหญ่และวัยผู้สูงอายุนะครับซึ่งการเคลื่อนไหวของร่างกายเกิดจากการสั่งงานของสมองนั่นเองนะครับที่สั่งให้กล้ามเนื้อและกระดูกส่วนต่างๆทำงานครับ เรามาดูอันที่หนึ่งก่อนนะครับการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่ การเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะครับโดยไม่มีการเคลื่อนที่นั่นเอง หนึ่ง ก้มงอตัวด้านหน้านะครับก้มตัวลงมานะครับใช้มือทั้งสองข้างแตะที่พื้นนะครับอันนี้นักเรียนทำได้นะครับลองทำดูปฏิบัติตามนะครับ สอง ย่อยืดครับยืนตรงนะครับย่อเข่าลงจนรู้สึกว่าตึงที่น่องนะครับแล้วยืดขาเขย่งปลายเท้าขึ้นจนรู้สึกว่าน่องตึงนะครับแล้วกลับสู่ท่ายืนตรงตามปกติครับ นักเรียนลองทำตามดูนะครับ ท่าที่สามครับยืนเขย่งกางแขนนะครับยืนกางแขนแล้วก็เขย่งปลายเท้าขึ้นถ่ายน้ำหนักตัวมาที่ปลายเท้านะครับแล้วนักเรียนก็กลับสู่ท่ายืนตรงเหมือนเดิมนะครับ ลองปฏิบัติตามดูนะครับ ท่าที่สี่ครับก้มแตะยืนเหยียดตัวนะครับ ยืนตรงเท้าชิดกันนะครับชูแขนขึ้นเหนือศีรษะนะครับก้มตัวใช้มือทั้งสองข้างแตะที่พื้นนะครับแล้วกลับมาสู่ท่ายืนตรงเหมือนเดิมครับ นักเรียนลองทำตามดูนะครับ ท่าที่ห้าครับการยืนบิดตัวนะครับ นักเรียนยืนนะครับ ตัวตรงนะครับบิดตัวไปทางซ้ายนะครับบิดตัวกลับมาหน้าตรง แล้วบิดตัวไปทางขวา จากนั้นก็กลับมาหน้าตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าการยืนบิดตัวนะครับนักเรียนลองปฏิบัติตามดูนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่กันบ้างครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆนะครับจากที่หนึ่งนะครับไปยังอีกที่หนึ่งนะครับเราเรียกว่าการเคลื่อนที่นะครับอันที่หนึ่งก็คือการเดินต่อเท้านะครับ นักเรียนยืนกางแขนก้าวเดินต่อเท้าไปข้างหน้านะครับโดยให้ส้นเท้าของเท้าที่ก้าวเนี่ยแตะกับปลายเท้านะครับของเท้าหลังนะครับเดินต่อเท้าแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับว่าทำได้ไหมนะครับ แบบที่สองนะครับเดินถอยหลังนะครับนักเรียนยืนกางแขนเดินถอยหลังให้ปลายเท้านะครับที่ก้าวถอยหลังเนี่ยแตะส้นเท้านะครับที่อยู่ข้างหน้านะครับเดินต่อเท้าถอยหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เป็นเส้นตรงนะครับ จะคล้ายๆกับเดินแบบแรกเลยนะครับนักเรียนลองปฏิบัติดูนะครับ ต่อไปแบบที่สามคือกระโดดไปข้างหน้านะครับ นักเรียนย่อตัวลงใช้ปลายเท้านะครับถีบพื้นกระโดดไปข้างหน้าและลงสู่พื้นด้วยปลายเท้านะครับพร้อมกับย่อเข่านะครับเพื่อรับแรงนะครับดังนั้นเนี่ยนักเรียนนะครับท่านี้หลายคนยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับฝึกบ่อยๆนะครับ ยืนนะครับกระโดดเท้าไปข้างหน้าเป็นเท้าคู่นะครับ ลองปฏิบัติดูครับ แบบที่สี่นะครับกระโดดพับเข่านะครับให้ส้นเท้าแตะก้นนะครับ ยืนนะครับย่อเข่าเหวี่ยงแขนไปข้างหลังนะครับจากนั้นกระโดดขึ้นเหยียดแขนออกไปข้างหน้าให้เสมอกับไหล่นะครับพร้อมกับพับเข่าสูงนะครับพยายามให้ส้นเท้าของเราเนี่ยแตะก้นนะครับ แล้วจากนั้นก็เหยียดขานะครับเมื่อลงสู่พื้นนั่นเองครับ ลองปฏิบัติดูนะครับ ท่าต่อไปนะครับเดินไขว้เท้านะครับไปข้างหน้าและถอยหลังนะครับวิธีการเดินก็คือเดินไขว้เท้านะครับไปข้างหน้าและถอยหลังเนี่ยนะครับให้เป็นเส้นตรงนะครับการไขว้เท้าก็คือเราจะเดินแตกต่างจากท่าเดินปกตินะครับซึ่งเวลาเราเดินเนี่ยเท้าข้างหนึ่งจะไขว้ไปนะครับตรงข้ามกับขาข้างหนึ่งนั่นเองครับ ลองทำตามดูนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวนะครับเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับโดยใช้อุปกรณ์เข้ามาประกอบขณะการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับทั้งการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่และการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะครับแต่เพิ่มเติมคือเรามีอุปกรณ์ประกอบนะครับอันที่หนึ่งก็คือการขว้างลูกฟุตบอลเข้าประตูนะครับ ให้นักเรียนถือลูกบอลนะครับด้วยมือข้างที่ถนัดนะครับยืนตรงจุดที่ขว้างลูกบอลซึ่งห่างจากประตูเนี่ยประมาณห้าเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเอี้ยวตัวนะครับเหวี่ยงแขนไปข้างหลังแล้วขว้างลูกบอลออกไปโดยแรงนะครับให้เข้าประตูไปเลยครับ แบบที่สองนะครับโยนลูกบอลลงตะกร้านะครับ ให้นักเรียนใช้สองมือถือลูกบอลไว้นะครับโยนลูกบอลออกไปให้ลงตะกร้านะครับที่เพื่อนเนี่ยถือไว้นะครับระยะห่างประมาณสามเมตรครับ แบบที่สามนะครับนั่งทุ่มลูกบอลกับคู่นะครับ หันหน้าเข้าหาคู่นะครับใช้เท้านะครับยึดขาด้านหลังของเพื่อนนะครับให้มั่นคงจากนั้นใช้มือเนี่ยถือลูกบอลไว้เหนือศีรษะแล้วก็ทุ่มออกไปให้คู่นะครับจากนั้นก็ทำแบบเนี้ยสลับกันไปมานะครับ แบบที่สี่นะครับ ยืนโยนและรับลูกบอลกับคู่นะครับ เรายืนแยกเท้าห่างกันนะครับประมาณหนึ่งช่วงไหล่นะครับหันหน้าเข้าหาคู่ระยะทางประมาณสามก้าว หนึ่งคนนะครับจับลูกบอลด้วยสองมือเนี่ยไว้ระดับเอวนะครับนะครับอีกคนนึงก็เตรียมรับบริเวณเอวนะครับเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นก็โยนสลับไปมานะครับ แบบที่ห้านะครับโยนลูกบอลเล็กนะครับหรือลูกเทนนิสสลับมือนะครับเราใช้มืออีกข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยจับลูกบอลไว้ก่อนนะครับแล้วก็โยนนะครับลูกบอลนะครับด้วยความสูงเนี่ยพอประมาณนะครับเอาระดับต่ำก่อนนะครับโยนไปอีกข้างหนึ่งนะครับสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวานะครับอันนี้นักเรียนลองทำที่บ้านดูได้นะครับหาลูกเทนนิสหรือว่าลูกบอลเล็กๆนะครับลองทำดูนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับประโยชน์นะครับของการควบคุมการเคลื่อนไหวนะครับอย่างถูกต้องนะครับ เมื่อเราควบคุมร่างกายนะครับอย่างถูกต้องจะเกิดอะไรเกิดขึ้นเรามาดูนะครับอันที่หนึ่งเคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆนะครับได้อย่างมั่นคงคล่องแคล่วว่องไวนะครับอันที่สองปฏิบัติกิจกรรมด้วยท่าทางต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันที่สามสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยนะครับและสุดท้ายนะครับนักเรียนก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีรูปร่างสมส่วนนะครับ การเคลื่อนไหวทุกอย่างนะครับนักเรียนลองปฏิบัติทำดูที่บ้านนะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูนะครับขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ